ในที่นี้มีใครเป็นนักเต้นหรือว่าชื่นชอบการเต้นหรือเปล่าครับ แอดอยากจะถามว่าเราเต้นไปเพื่ออะไรกัน หลายๆคนก็เต้นไปเพื่อความสุขความจรรโลงใจในชีวิต หรือบางคนก็เต้นไปเพื่อเป็นอาชีพ บางคนเต้นเพื่อแรงบันดาลใจบางอย่าง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยล้วนมีจุดหมายหรือจุดประสงค์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ แต่เรื่องราวที่แอดจะเล่าในวันนี้เกี่ยวข้องกับการเต้นเหมือนกันในประวัติศาสตร์ แต่เป็นการเต้นที่หาจุดประสงค์ไม่ได้ว่าเขาแสดงออกแบบนี้ หรือเต้นแบบนี้ไปเพราะอะไรกันแน่ เรื่องราวนี้คือ Dancing Mania โรคระบาดเต้นรำอันแสนสุข สิ่งแปลกๆ เรื่องแปลกๆ ที่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ มีบันทึกตั้งแต่ยุคกลางมาแล้วก็ว่าได้นะครับ โดยมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ และวันนี้แอดก็หยิบยกมาเล่าเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ เรื่องแรกเนี่ยได้เล่าไว้ว่าย้อนกลับไปราวๆ หกร้อยสี่สิบสอง ปีก่อน ในยุคคริสตศตวรรษที่ สิบหก ที่เมืองอาเคิน ประเทศเยอรมนี ได้เกิดเหตุการณ์ที่ชาวเมืองพากันเดินเตะเตร่ออกนอกบ้านเรือน ไปตามท้องถนน พวกเขาเหล่านั้นหาได้เดินเยี่ยงคนปกติไม่ แต่กลับแสดงอาการบิดหมุนตัวไปมาราวกับเต้นรำอย่างควบคุมไม่ได้ ลีลาของเขาเหล่านั้นอ่อนไหวก่อนจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น จนเร็วและแรงอย่างน่าตกใจ เป็นเช่นนั้นไม่หยุดหย่อนจนกว่าจะหมดแรง ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะครับถูกเรียกว่าโรคคลั่งไคล้เต้นรำ ลักษณะอาการของมันเนี่ยก็คือการเต้นรำไม่หยุดไม่หย่อน บางคนก็บอกว่ารู้ตัวบ้าง ไม่รู้ตัวบ้าง ซึ่งอาการลักษณะเช่นนี้นะครับได้แพร่กระจายไปทั่วยุโรปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยเหตุการณ์เต้นรำที่เกิดขึ้นในเยอรมันถูกเรียกว่าการเต้นแห่งเซนต์จอห์น ในหนังสือ The Black Days and Dancing Mania ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งแปดแปดแปด บอกว่าเหตุการณ์นี้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในหน้าประวัติศาสตร์ ยังคงมีอีกหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมา โดยที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ในหนังสือ We Did That ก็ได้บอกอีกว่ามันได้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ เจ็ด ไปถึงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เลย ครอบงำชีวิตผู้คนนับพัน ให้ร่ายรำในทิศทางที่แตกต่างกันไป โดยหนังสือ Gestus Friedrich Karl Hecker ก็ได้บรรยายถึงลักษณะความน่าตื่นตาในเหตุการณ์เต้นรำไว้ว่า พวกเขาจับมือกันเป็นวงกลม และดูเหมือนว่าจะสูญเสียการควบคุมทางประสาทสัมผัสทั้งหมด พวกเขาเต้นรำต่อไปโดยไม่สนใจผู้คนรอบข้าง เป็นเวลาหลายชั่วโมงด้วยกันอย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุดพวกเขาก็ล้มลงกับพื้นด้วยความอ่อนล้า จากนั้นบางส่วนโอดครวญและโวยวาย ต้องยั้งเขาไว้ด้วยผ้าที่รัดเอวไว้แน่น เช่นนี้จึงจะเกิดความสงบและไม่มีการพูดสิ่งใดต่อ Dancing Mania หรือโรคระบาดเต้นรำนี้เนี่ยได้แพร่กระจายเข้าสู่หลายเมืองในยุโรป ทั้งลีแยส อูเทรค บังเกรส ข้ามไปถึงเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม ตลอดจนภูมิภาคแม่น้ำไรน์ก็ไม่เว้น ความคลั่งไคล้ในการเต้นไม่หยุดนี้ได้รับการเรียกขานด้วยชื่อใหม่ว่าการเต้นรำแห่งนักบุญไวทัสหรือ Saint Vitus Dance ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์การร่ายรำแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์โดยเชื่อกันว่าเป็นอาการข้างเคียงทางจิตที่เกิดจากการระบาดของกาฬโรคหรือว่า Black Death หรือไม่ก็ถูกกัดด้วยแมงมุมพิษนะครับ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพ่งเล็งไปที่เชื้อราเออร์กอตซึ่งเติบโตในข้าวไรย์และธัญพืชมีส่วนให้เกิดภาพหลอนอาการชักและอุปทานหมู่ได้อันเนื่องมาจากสารเคมีตัวนี้ที่ออกฤทธิ์ทางจิตอ้างอิงข้อมูลตามหนังสือ Toxipedia ของดอกเตอร์สตีเฟนกิลเบิร์ตนะครับต่อมาในปี สองพัน โรเบิร์ต อี บัตโทโลมิว นักสังคมวิทยาได้แสดงความคิดเห็นผ่านนิตยสาร Skeptical Inquirer ว่าโรคนี้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นในทุกพื้นที่หากแต่เกิดขึ้นในแถบที่มีการกินข้าวไรย์โดยมักเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนซึ่งเป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับที่เชื้อราเออร์กอตกำลังเติบโตได้เต็มที่ซึ่งก็หมายความว่าสาเหตุของการเต้นแปลกๆนี้อาจเกิดมาจากเชื้อราเออร์กอต ในอีกมุมมองหนึ่งก็โยงอาการเต้นรำไม่หยุดหย่อนหรือการเต้นรำของนักบุญไวทัสนี้เข้ากับอาการเคลื่อนไหวผิดปกติโคเรียที่ทำให้เกิดอาการสั่นที่แขนขาและใบหน้าโดยไม่ตั้งใจ มักเกิดในหมู่เด็กๆและคนชราอย่างไรก็ดีมันไม่ได้ตรงตามบันทึกในประวัติศาสตร์ที่บอกไว้ว่าผู้คนนั้นเยื้องกรายร่ายรำเป็นลักษณะของการเต้นรำไม่ใช่อาการสั่นหรือกระตุก เรามาดูอีกหนึ่งเคสของ Dancing Death หรือว่า Dancing Mania ที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งห้าหนึ่งแปด ที่เมืองสตาร์บรูกเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าฟรัวทอฟฟี่ ก้าวขาลงบนถนนและเริ่มเต้นรำโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเธอเต้นรำอยู่เช่นนั้นนานหลายวันจนผู้คนรอบข้างทยอยมาเต้นด้วย พวกเขาร่ายรำกันทั้งยามกลางวันและยามราตรีโดยไม่หยุดหย่อน เมื่อผู้คนเริ่มเต้นรำอย่างจริงจังทางการจึงได้ว่าจ้างนักดนตรีมาเล่นเพื่อหวังผ่อนคลายความตึงเครียดนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมปีนั้นมีผู้คนกว่า สี่ร้อย ชีวิตมาเต้นรำกันอย่างบ้าคลั่งบนท้องถนน และบางคนก็ตุยเพราะร่างกายอ่อนแรง ส่วนคนที่เหลือยังคงเต้นรำอย่างบ้าคลั่งโดยไม่ตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างเช่นเดิมทำเพียงเต้นเต้นและเต้นต่อไปจนหมดแรงก่อนจะถูกนำขึ้นเกวียนไปรักษาที่ศาล จอห์น วอลเลอร์เชื่อว่ามีการเติบโตของโรคเต้นรำนี้มากกว่า สิบ ครั้งบนโลกเช่นในปี หนึ่งสามเจ็ดสี่ ได้เกิดการระบาดของกาฬโรคในแถบเบลเยียมฝรั่งเศสและลักเซมเบิร์กผลกระทบของการระบาดทำให้ผู้คนเกิดความเครียดและระบายมันออกมาด้วยการเต้นอย่างไร้สติ อย่างไรก็ตามเหล่านี้เป็นเพียงแค่สมมติฐานของนักวิชาการเพียงเท่านั้นนะครับและเคสเต้นรำที่สตาร์บรูกปี หนึ่งห้าหนึ่งแปด ก็ถือเป็นเคสที่มีการเล่าถึงรายละเอียดการเต้นรำมรณะนี้ไว้ได้ละเอียดที่สุดแต่ก็ไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดปรากฏการณ์นี้เลย มาเริ่มตั้งแต่ยุคกลางหรือ Middle Age นะครับ ยุคที่ศาสนาคริสต์ปกคลุมชีวิตชาวยุโรปในทุกมิติ ทุกเรื่องทุกขั้นตอนทุกกระบวนการต้องผ่านศาสนา และแน่นอนว่าทุกเหตุการณ์ในโลกของเรา ก็ถูกโยงเข้ากับพระเจ้าไม่ก็ปีศาจ ซึ่ง Dancing Mania ก็ไม่เว้นนะครับ มันถูกมองว่าเป็นฝีมืออำนาจของปีศาจเหนือธรรมชาติ ที่มีอิทธิพลต่อการกระทำของมนุษย์ ในขณะที่อีกมุมมองหนึ่งก็มองว่าเป็นพฤติกรรมในลัทธิบางอย่าง ที่อาศัยการร่ายรำในการสักการะพระเจ้าตามความเชื่อของลัทธินั้นๆ ซึ่งเป็นลัทธินอกรีต ส่วนแวดวงการวิทยาศาสตร์ได้ออกมาอธิบายว่าเป็นปรากฏการณ์อุปทานหมู่ของกลุ่มคนที่เกิดจากสภาวะเครียด เมื่อเต้นรำนานเข้าทำให้พวกเขาเข้าสู่ภวังค์ซึ่งปิดโหมดจากโลกภายนอก และไร้ซึ่งจิตสำนึกชั่วขณะ ในปี สองพันเก้า The Lancet นิตยสารการแพทย์ชื่อดังได้พยายามหาคำตอบของปรากฏการณ์ดังกล่าว โดยเสนอทฤษฎีเชื้อราที่บอกว่าสาเหตุของโรคนี้เนี่ยนะครับ มาจากการกินข้าวรายที่มีเชื้อราขึ้น และเชื้อราตัวนี้ก็คือน้องเออร์กอตนั่นเอง ซึ่งผลิตกรดไลเซอร์จิกออกมา มีฤทธิ์ทำให้หลอนประสาท ส่งผลให้ผู้ที่กินธัญพืชที่มีเชื้อราตัวนี้นะครับ เกิดอาการประสาทหลอน และอาจจะทำอะไรก็ตามแต่โดยไม่รู้ตัวเองได้ ในมุมมองของแอร์นะครับ ถ้าเกิดสังเกตจากไทม์ไลน์ที่มีการบันทึกเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ เราจะเห็นได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับ โรคระบาดเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่ายและบ่อย และก็รุนแรงมากกว่ายุคปัจจุบัน จะเป็นไปได้ไหมที่มีอาการแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ แล้วก็จบลงไปพร้อมกับชีวิตผู้คนในสมัยนั้น เป็นเพียงอาการที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ และไม่มีในปัจจุบัน หรือบางทีเรื่องราวนี้อาจจะเป็นเพียงเรื่องที่คนในสมัยก่อนอุปโลกแต่งขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของแอร์นะครับ เพราะว่าบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็คือสิ่งที่คนเขียนขึ้นมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ทำได้เพียงแค่ตั้งสมมติฐานเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามแต่นะครับ เรื่อง Dancing Mania หรือว่า Dancing Death เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่คนให้ความสนใจมากมายในช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ถึงกับมีแวดวงการต่างๆออกมาแสดงความเห็นทั้งวิทยาศาสตร์ ทั้งปรัชญา ทั้งประวัติศาสตร์ ก็มาร่วมกันหาคำตอบเหตุการณ์นี้นะครับ หรือถ้าเกิดมองในมุมมองของความเชื่อศาสนาอาจจะเป็นฝีมือของสิ่งเหนือธรรมชาติ ก็เป็นได้ ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่ง หรือบางทีอาจจะเป็นแค่ตำนานที่คนสมัยก่อนเล่าเพื่อเตือนคติบางอย่างกับคนรุ่นหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อย่างไรก็ตามแต่สาเหตุของโรคเต้นรำอันแสนสุขนี้ยังคงเป็นปริศนาต่อไป และไม่ว่าจะเกิดมาจากสาเหตุใดก็ตามแต่ Dancing Death เนี่ยนับเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากเลยก็ว่าได้ในประวัติศาสตร์ ทุกคนฟังมาถึงจุดนี้แล้ว คิดว่าการเต้นแปลกๆนี้มันมีสาเหตุจากอะไร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ วันนี้แอดต้อง say goodbye ก่อน สวัสดีครับ